สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะพามาคีบตุ๊กตาค่ะ ช่วงสิ้นปีก็จะมีตุ๊กตาน่ารักเยอะแยะเลยนะคะ เขาก็จัดวางไว้ให้คีบทีละตัวนะคะ แต่แหม่มก็จะคีบทีละ2ตัวเลยง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ
ให้โนอาจารย์สิ พอละ หอมแก้มพ่อแว่นนะ โนจังหอมแก้มพ่อเหรอลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัดเดินนะเดินนะเดินไปนู่นนะ
上手だね。
เอ้ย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 
ああ、かわいいね、頑張るね。
เงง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 โนอาจัง ตลกจริง
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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  ดูทำหน้า เดินหาพ่อแว่นก่อนลูกหาพ่อแว่นก่อนค่ะ ค่อยๆเดิน พ่อมือจับเหลี่ยมโต๊ะไว้ เดี๋ยวโดน เดินหาพ่อแว่นสิลูกหาพ่อแว่น จุ๊บจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บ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 หอมแก้มก่อนจิ หอมหอมหอม หอมพ่อแว่นอีกแล้วไหนนางแบบน้อยดูกระเป๋าสิ โนอาจัง ดูนี่ค่ะนางแบบน้อยไหนไหนไหนดูกระเป๋าก่อน นี่ค่ะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญของเด็ก นี่นะ มี3แบบเลยโนอาจัง สนใจทีวีแล้วพอเปิดทีวี เฮ้ยแม่ไม่ให้ดูแล้ว ดูดูดู bye bye ก่อนโนอาจัง bye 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 ดูทำหน้า ทำหน้าทำหน้า ทำหน้าอะไรนะลูก มีอีก2แบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นตัวนี้ เห็นไหมนี่ก็เป็นกระเป๋าเหมือนกัน แล้วก็สีขาว นะคะสนใจข้อความมาดูนะคะ คิตตี้เต็มเลย โนอะ bye bye ยังคะ bye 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 ยิ้มยิ้มค่ะ โนอะยิ้มยิ้มตุ๊กตาเต็มเลย นี่ค่ะ สนใจข้อความมาได้นะคะ เดี๋ยวแหม่มแปะFacebook ไว้ ใต้คลิป YouTube นะคะ <laughs> อะไรลูก เต็มเลย ตุ๊กตาแม่คีบมา